19 นาฬิกากับอีก 3 นาทีปิดท้ายช่วงนี้กันครับ Econ Plus ท่ามกลางสมรภูมิการส่งออกที่กระหน่ำเกษตรกรไทยนะครับชาวสวนทุเรียนจะทำอย่างไรให้ยังเป็นผู้นำทุเรียนโลกเมื่อจีนก็ปลูกทุเรียนเองได้ผลดีปัจจุบันมาเลเซียก็ยกระดับมูนซังคิงส์ทำตลาดพรีเมียมในจีนและเวียดนามก็ทำราคาทุเรียนได้ถูกกว่าไทยที่กิโลกรัมละ38 บาทนะครับ เรายังจะเหลืออะไรไปสู้ในสมรภูมิแสนล้านอย่างนี้นะครับมาฟังแนวทางในการรับมือกับการแข่งขัน ในตลาดทุเรียนโลกกับ Ajarn Pobsak ปานสีทองผู้เชี่ยวชาญเรื่องธาตุอาหารพืชและทุเรียนท่านเป็นเจ้าของเพจใส่ปุ๋ยให้ถูกพืชก็งามบายอาจารย์ภพด้วยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับผม
ครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีเช่นกันครับผมครับ
ครับครับอาจารย์ครับตอนนี้ทุเรียนของไทยเนี่ยสถานการณ์ล่าสุดปีนี้เป็นยังไงบ้างครับเห็นบอกว่าเดี๋ยวเมษาพฤษภานี้ผลผลิตจะออกสู่ตลาดเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับปีนี้เราคิดว่าผลผลิตอาจจะ drop จากปีที่แล้วของระยองจันทร์ตราดของภาคตะวันออกนะครับเนื่องจากได้รับผลกระทบของสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงฮะ แต่แนวโน้มราคายังดูดีอยู่นะครับ ที่เหลือก็มีปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็คือเรื่องแคดเมียมนะครับเรื่อง BY2 นะครับอ่าฮะ
อืม อืมอืมครับซึ่งเมื่อสักครู่ผมก็ได้อ่านเรื่องBY2 ไปแล้วนะครับว่าตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะมีห้องแลบเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับที่ทางรัฐมนตรีเกษตรได้ออกมาชี้แจงวันนี้ Basic Yellow 2 BY2 นี่มันคืออะไรฮะ Basic Yellow 2 เนี่ย
BY2 เนี่ยมันเป็นสารมันเป็นสีชุบทุเรียนครับเป็นสีชุบทุเรียนกลุ่มหนึ่ง ย่อมาจาก Basic Yellow 2ครับแล้วมันมีสารก่อมะเร็งอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าสารอลูมินโอ
อืม
นะครับ
อืม
คราวนี้ไอ้สีตัวเนี้ยเขาห้ามเอามาชุบอาหารเด็ดขาดไม่ว่าจะชุบทุเรียนหรือชุบผลไม้หรือชุบอาหารอะไรต่างๆก็ใช้ไม่ได้ครับนะฮะ
อืมอืมครับซึ่งตอนนี้ทางจีนเขาเรียก
คราวนี้ปัญหาผมจะ ขอโทษทีฮะผมไปแทรกนิดนึง
ไม่เป็นไรครับเชิญครับยังไงนะฮะ
คือตอนนี้ประเด็นของ BY2 เนี่ยผมว่าคลี่คลายละนะครับเพราะว่า จุดเริ่มต้นที่เราเจอเราพบว่าทางจีนพบว่ามีการใช้ BY2 ในการชุบทุเรียนเนี่ยคือราวๆปลายเดือนธันวา นะครับ
อืม
พอวันที่ 10 มกราเขาก็เลยออกมาตรการว่าเราจะต้องส่ง cer นะครับคือผลตรวจ ของทุเรียนเนี่ยที่จะส่งเข้าเขาเนี่ยนะครับว่าไม่มี BY2 นะครับ
อืม
แล้วเราก็ เสียเวลาอยู่พักหนึ่งในการหาว่าเอ๊ะไอ้ BY2 เนี่ย มันมาจากอะไรกันแน่เพราะว่าพอช่วงหลังจากที่จีนแจ้งมาเนี่ยทั้งคนที่ชุบเนี่ยนะครับ ก็เลิกชุบแต่หลังจากนั้นมันก็ยังมี BY2 พบอยู่บ้างประปรายเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดอะ
อืม
ปลายทางเราก็พบว่ามันไปอยู่ที่กล่องบรรจุ นะครับมีการเอาสี Basic Yellow Two เนี่ยไปเคลือบกล่อง ไปทำให้เกิดสีเหลืองนะมันเป็นกลุ่มสีเหลืองครับ นะครับ
อืมอืม
ผมว่าจุดนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดของปัญหา Basic Yellow Two ในไทยแล้วครับ
ครับ มีแคดเมียมด้วยใช่ไหมครับ
เรื่องแคดเมียมเนี่ยเป็นเรื่องที่เรื้อรังมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับเรื่องแคดเมียมเป็นอย่างนี้ครับ เราถูก ตรวจพบว่ามี ตัวแคดเมียมสะสมเกินมาตรฐานในส่วนเปลือกนะครับในเนื้อนี่ไม่มีนะค่าแคดเมียมในมาตรฐานที่จีนกำหนดไว้เนี่ยคือ 0.05 ppm นะครับ คราวนี้เราถูกตรวจพบมาร่วมปีหนึ่งเราก็หาสาเหตุกันว่าเอ๊ะมันตรวจพบมาได้ยังไงในเมื่อผลไม้ไทยที่ปลูกในแผ่นดินไทยทั้งหมดนะครับไม่เคยมีเลย นะครับเพราะว่า
อืม
อย่างผลไม้ที่ส่งไปทางยุโรปทั้งหมดเนี่ยเราส่งมาหลายสิบปีแล้วเนี่ยไม่ว่ามะม่วงสับปะรดไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ยนะครับมันถูกตรวจด้วยมาตรการเดียวกันนะฮะเพราะว่าทางจีนก็ใช้ข้อกำหนดทางโลหะหนักเนี่ยเช่นเดียวกับมาตรฐานยูโร เราก็ไม่เคยมีว่ามันมีแคดเมียมอยู่เลยแล้ว
อืม
ในดินในเมืองไทยเนี่ยนะครับ กรมพัฒนาที่ดินเอ่ยหรือแม้แต่ของผมก็มีการเอาดินไปตรวจเองเนี่ยฮะ เราก็ไม่พบค่าแคดเมียมที่มันจะสูงเกินมาตรฐานเลยตามกว่าปกติร่วม8 ถึง 10 เท่าด้วยครับ แล้วคราวนี้มันก็สงสัยกันว่าแคดเมียมเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ
อืม อืมอืม
ก็ตั้งข้อสงสัยไว้หลายข้อแต่ผมเนี่ยให้น้ำหนักประมาณ 99% เลยว่ามันอยู่ที่ทุเรียนสวมสิทธิ์ สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ประเด็นล่าสุดที่ออกมาประมาณราวๆสักอาทิตย์กว่าๆที่แล้วเนี่ยฮะ
อืม
ก็พบแล้วว่ายืนยันแล้วว่าทุเรียนที่ตรวจพบแคดเมียมในไทยเนี่ยคือทุเรียนสวมสิทธิ์ครับ
มันเกิดปัญหาทุเรียนสวมสิทธิ์ได้ยังไงครับอาจารย์
ต้องอย่างนี้ครับว่าเนื่องจากทุเรียนบ้านเราเนี่ยกับทุเรียน ต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยราคามันต่างกันราวๆ34 บาทนะครับ
อืม
ทุเรียนนำเข้าไทยเนี่ย ที่ราคาเฉลี่ยทั้งหมดของปีที่แล้วเนี่ย2 ปีติดกันเลยนะครับอยู่ที่ราวๆ177 บาทต่อกิโลแต่ของเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่ที่ราวๆ143 บาทต่อกิโลคือต่างกันราวๆ34 ถึง 38 บาทต่อกิโล ตรงจุดนี้ฮะทำให้มีบางคนที่เห็นแก่ได้นะครับนำทุเรียนตรงนี้มาสวมสิทธิ์เพราะว่ามีความต่างของราคากันอยู่นะครับครับผม
อืม เพื่อนบ้านนี่คือประเทศอะไรอะฮะ
ราคาที่ต่างกันนี่คือเวียดนามครับ นะฮะ
อืม
ทุเรียนที่ถูกตรวจพบว่ามีแคดเมียมคือทุเรียนไทยกับทุเรียนเวียดนามครับ
อืมครับแต่ตอนนี้ที่เมื่อสักครู่ผมเกริ่นไปเนี่ยนะครับเหล่านี้นี่คือคู่แข่งเราหมดเลยจีนมาเลเซียเวียดนาม มาเลเซียนี่ น่าจะคนละสายพันธุ์กับเราด้วยไหมฮะ มูนซันคิงเนี่ย
มาเลเซียนี่มี2สายพันธุ์ที่เขาเป็นพระเอกอยู่ตอนนี้ ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเขาจะโปรโมทที่มูซันคิงเป็นทุเรียนพรีเมียม
อืม
นะครับ
อืม
อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือตัวนี้ก็คือโอฉีหนามดำหรือชื่อมันมีอยู่3ชื่อแต่ตัวเดียวกันคือโอฉีหรือหนามดำหรือแบ็คคอน นี่คืออีกตัวที่ก็กำลังโปรโมทนะฮะในปีที่ผ่านมากับปีนี้นะครับครับ
อืม อืมอืมอืม
นะฮะ
ครับแล้วของจีนเองหรือของเวียดนามเองเนี่ยคือสายพันธุ์หรือรสนิยมในการทานเนี่ยมันมีผลกับทุเรียนไทยด้วยไหมครับ
อย่างนี้ครับผมให้มองที่ เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องจีนก่อนนะครับจีนเนี่ย
อืม
ปลูกที่ไหหนานนะครับ
อืม
จังหวัดซันย่าพื้นที่การปลูกที่เขาปลูกได้ณปัจจุบันเนี่ยเขาปลูกได้ประมาณ 15,000 ไร่เอง นะครับและในจริงๆแล้วเนี่ยของจีนเนี่ย
อืม
จะมองไหหนานเนี่ยเป็นพื้นที่ทดลองมากกว่าครับณวันนี้เนี่ยความสำเร็จในการปลูกเชิงพาณิชย์ของเขาเนี่ยยังไม่ได้ นะครับ
อืม
ข้อที่หนึ่งคือพื้นที่การปลูกเนี่ยน้อย และข้อที่สองเนี่ย เขาต้องเผชิญกับสภาพภูมิอากาศคือเขาเผชิญลมที่รุนแรงมากนะครับ ทุเรียนของเขาเนี่ยจะเริ่มสะสมอาหารเพื่อจะสร้างดอกเนี่ยราวๆเดือนพฤศจิกาธันวานะครับแต่ว่าในช่วงนี้2 เดือนเนี่ยลมมันจะแรงมากแล้วมันจะทำให้ต้นทุเรียนเขาโทรมลง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันจะออกดอกเนี่ยคุณภาพของทุเรียนก็จะ drop ลง แต่ผมไปดูแล้วเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ย มันจะติดผลประมาณสัก10 ผลบวกลบเท่านั้นเองซึ่งน้อยกว่าทุเรียนไทยมาก แล้วก็เขายังมีต้นทุนในการดูแลทุเรียนที่สูงมากเขาต้องมีเสาเหล็ก4
อืม
ต้นนะครับ เอาไว้ขึงตะข่ายรอบต้นทุเรียนเพื่อบังลมในช่วงที่มรสุมเขาเข้า ในช่วงมรสุมอันนี้คือของจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองภาพความสามารถในการแข่งขันของจีนเองจริงๆของทุเรียนที่ไหหนานเนี่ยคาดว่าใน5
อืม อืม
ปีเนี่ยยังไม่ใช่คู่แข่งแน่นอนนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับส่วนเวียดนามเนี่ยนะครับส่วนเวียดนามเนี่ย จุดเด่นของเขาคือคนในประเทศเขาเนี่ยก็มีความสามารถในการปลูกทุเรียนแต่จุด ด้อยที่เขาต้องเผชิญก็คือภัยธรรมชาติอย่างหนึ่ง สิ่งที่เขาต้องเผชิญก็คือปริมาณน้ำฝนที่เขาต้องเจอประมาณตกปีหนึ่ง300
อืม
มิลต่อเดือนเฉลี่ยนะครับ ตั้งแต่ช่วงฤดูกาลของทุเรียนเนี่ยตั้งแต่ราวๆเดือนเมษาพฤษภามิถุนาไปเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ก็จะเจอฝนราวๆ300 มิล ไอ้ตัวปริมาณฝนที่มากเนี่ยจะทำให้ลูกทุเรียนเขาสวยแต่คุณภาพเนื้อนี่ต่ำ คือเนื้อมันจะเนื้อแฉะแล้วก็ไม่หวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆอันนี้มองจากภายนอกเนี่ยทรงลูกจะได้สวยแต่พอกินเนื้อแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยอร่อยเท่าที่ควร
อืม อืม อืมอืม
นี่เป็นจุดที่ทำให้ราคาของเขาเนี่ยต่ำกว่าทุเรียนไทย นะครับฮะ
อืมอืมครับ แล้วลูกค้า ที่นำเข้าทุเรียนไทยเนี่ยอันดับต้นๆก็คือจีนถูกไหมครับตอนนี้
คิดว่า ส่วนใหญ่คือจีนเลยครับคือคนที่กินทุเรียนเนี่ยจะเป็นคนในกลุ่มเอเชียครับ
อืมอืม
นะครับมีสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวันนะครับมาเลนะครับ ที่กินทุเรียนนะแล้วก็ที่เราส่งออกไปหลักๆก็เราส่งออกไปจีนนะครับ
อืม อืมอืม
นะฮะ
อืมอืม ครับ แล้วคืออย่างถ้าเกิดแล้วจีนเขาซื้อจากประเทศอื่นด้วยไหมครับนอกจากไทย
ตอนนี้หลักๆที่เขาซื้ออยู่เนี่ยเขาก็ซื้อจากไทยเนี่ยราวๆปีที่แล้วนะครับเรามีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ 55% ปีที่แล้วจีนนำเข้าประมาณ
อืม
1.6 ล้านตันนะครับ 55% มาจากไทย แล้วก็ราวๆสัก
อืม
อีก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากเวียดนามและอีกนิดหน่อยเนี่ยมาจาก มาเลนะครับเพราะว่าข้อที่หนึ่งเนี่ย มาเลเนี่ย ยังใช้วิธีที่เก็บทุเรียนสุกหล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลผลิตของเขายังไม่มากนะครับแล้วก็ทำแช่แข็งส่งไปนะครับ
อืม อืมอืมครับโอ้แต่พอมันคนละสายพันธุ์กันเนี่ยผมเคยลองทาน ทุเรียนของมาเลย์มันคนละแบบกับ สายพันธุ์ของเราเลยนะครับมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะแล้วตรงนี้มันไม่ได้เป็นจุดแข็งของเราเหรอครับคือหรือว่าลูกค้าจีนเขาชอบ taste แบบไหนอะครับ
จริงๆจริงๆจริงๆเนี่ยเป็นจุดแข็งของไทยแต่เราไม่ได้โปรโมทเชิงยุทธศาสตร์ครับ คือทุเรียนไทยเนี่ย
อืม
ถ้านับความอร่อยแล้วเนี่ยนะจาก taste คนจีนนะครับผมพูด taste คนจีนที่สัมผัสกันมาพอสมควรแล้วเนี่ยจีนก็จะชอบทุเรียนที่หวานเข้ม
อืม
หวานหวานมากๆนิดนึงนะครับแล้วก็สีเหลืองแล้วก็รสชาติแห้งเหนียวหน่อยนึงนะครับ
อืม อืม อืม
ฮะก็จะชอบแนวนี้ซึ่งทุเรียนไทยเนี่ยเรามีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะฮะ
อืม
ที่แนวรสชาติเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ อืมครับ
แต่เราไม่ได้โปรโมทฮะเราไม่ได้โปรโมทส่วนเขาเนี่ยเขาโปรโมททั้งมูซังคิงทั้งหนามดำเนี่ยขบวนการโปรโมทเขาเนี่ย ดีมากแล้วนอกจากเขามองเรื่องเขามองไม่ได้มองการโปรโมทในเชิงโฆษณานะครับเขามองการโปรโมทในเชิงมาตรฐานของทุเรียนด้วย
อืม อืม อืม
นะฮะแต่เรายังใช้มาตรฐานที่เป็นมาตรฐานส่งออก นะครับแป้ง32 AB คือ4ฟู1เม็ดอย่างเงี้ยครับ
อืมทำไมทำให้อะไรทำให้เรานิ่งนอนใจอะครับทำไมเราไม่ทำแบบนั้นบ้างอะครับ
ผมว่า เรื่องทุเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นภาพใหญ่มากครับ นะครับผมคิดว่า
อืม
ในทุกฝ่ายเนี่ยอาจจะไม่ได้เชิงนิ่งนอนใจนะครับแต่คราวนี้การจะขยับในภาพใหญ่เนี่ย
อืมอืม
มันผมคิดว่าภาครัฐต้องเป็นผู้นำนะครับ
อืม
ภาครัฐเนี่ยต้องเป็นผู้นำแล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ย ภาครัฐของเราในความเข้าใจเกี่ยวกับสินค้าเกษตรเชิงทุเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่มากหรือยังไม่มีกลไกขับเคลื่อนที่ชัดเจนนะครับในการที่จะผลักดันยุทธศาสตร์ ทุเรียนไทยนะครับให้มีขีดความสามารถที่จะแข่งขันได้กับประเทศต่างๆครับ
ครับครับการที่ลงจีนเข้ามาเหมาตลาดเนี่ยมันตกลงมันช่วยหรือมันทำลายกลไกตลาดกันแน่ครับคือเราก็จะได้ยินอย่างนี้ทุกปีนะว่าเราไม่ได้กินของดีของดีไปจีนหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย่
ผมมองอย่างนี้ครับ ไม ใช่ครับไม่ใช่จริงๆแล้วนี่นะครับคุณวีจริงๆเนี่ยคนไทยกินทุเรียนเกรดดีนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ทุเรียนทรงสวยๆที่เรากำหนดว่าเป็น
ครับ อืม
AB เนี่ยมันทรงสวยแต่เนื้ออร่อยไม่อร่อยนี่ยังเรายังไม่รู้นะครับ
อ่า
แต่ทุเรียนที่ออกเบี้ยวๆนิดๆหรือว่าบางทีเราเรียกป๊อกแป๊กคือลูกเล็กๆมีพูเดียวสองพูไอ้เนี่ยกลับอร่อยมากๆนะครับ
อืม อืม
และขายราคาไม่แพงแต่คนไทยได้กินของดีนะครับเพียงแต่ว่าทรงอาจจะไม่สวย แต่ตอนนี้อย่างจีนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าไอ้ทรงเนี่ยกับเนื้อนี่มันคนละเรื่องกันแล้วนะ
อืม อื
บางทีเนี่ย
ม
เนื้ออร่อยเนี่ยทรงไม่สวยก็ได้นะครับแต่หนามมันต้องสวย หนามสวยเนี่ยเนื้อดี
อืม อืม
ครับหนามสวยใบสวยนะฮะเนื้อจะอร่อย
อืม
นะครับแล้วก็เก็บให้ได้อายุ
อืม
นะครับดูแลให้ดีจีนจะเริ่มเข้าใจตรงนี้นะครับ
อืม ครับ แล้วลงที่เข้ามาเนี่ยตกลงมาเสริมหรือมาทำลายกลไกตลาดของเราครับ
ในภาพรวมนะครับผมคิดว่าเป็นอย่างนี้ครับเวลาลงจีนเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งคนดีคนไม่ดีนะครับแต่ในภาพใหญ่เนี่ยการที่จะเอาอะไรไปขายในจีนเนี่ยนะครับมัน connection ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือเราต้องใช้คนจีน ผ่านคนจีนด้วยกันนะ ผมยังมองว่าลงจีนที่เข้ามาเนี่ยเขาช่วยเรา เพียงแต่ว่าเราขาดมาตรการที่จะควบคุมเขาเราปล่อยเขาฟรีไหลให้เขาฟรีไปเต็มที่เกินไป นะครับถ้าเรามีมาตรการการควบคุมดูแลที่ดีนะครับผมคิดว่าเขาจะเข้ามาช่วยเรานะน้ำหนักส่วนใหญ่จะเป็นการช่วย ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้น มันก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่คราวนี้ปัญหาทั้งหมดมันก็จะมีอย่างถ้าเราพูดกันทั่วๆไปมันก็เหมือนมีจีนเทากับไทยเทาร่วมกันแหละครับ นะครับมันก็ทำให้ปัญหามันบานปลายไปเรื่อยๆ
ครับ ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกษตรกรไทยชาวสวนทุเรียนกำลังเจออยู่ตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างอะครับ
ถ้าย้อนเป็นปัญหาเก่าๆคืออย่างปัญหาทุเรียนอ่อน นะครับปัญหาทุเรียนอ่อนซึ่งเราก็แก้ไม่ได้มาหลายปีมากละนะครับ
อืม
คืออย่างแรกเนี่ยนะครับปัญหาของเราเนี่ยเราไม่ได้มองการแก้ปัญหาในเชิงระบบ นะครับ อย่างเช่นในความคิดผมเนี่ยอย่างการดูแลไม่ให้มันหมดปัญหาทุเรียนอ่อนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนจากส่วนใหญ่เราจะออกเป็นมาตรการว่าจะตัดวันตัดเมื่อไหร่แต่จริงๆมันต้องสร้างระบบขึ้นมานะครับระบบที่จะทำให้ทุเรียนมันแก่ได้ตัดแก่ได้เลยก็คือระบบบันทึกวันดอกบาน ถ้าเราบันทึกวันดอกบานทิ้งไว้แล้วเก็บเข้าไปในบล็อกเชนนะครับ ทุเรียนอายุ110 20 วันถึงตัดนะครับหรืออาจจะใกล้เคียงบวกลบนะครับแล้วเราตรวจสภาพแป้งก่อนสัก 4-5 วันอันเนี้ยเราก็จะได้จะจบไปเรื่องหนึ่งละเรื่องทุเรียนอ่อน นะครับอันที่สองก็คือมาตรการที่มันทำลายชื่อเสียงเราเรื่องที่ปัญหาที่ทำลายชื่อเสียงเราคือทุเรียนสวมสิทธิ์
อื
เราต้อง
ม
จำกัดการไหลเข้าของทุเรียนสวมสิทธิ์ให้ได้ นะครับให้ได้นะฮะ อันที่สามก็คือเรื่องแคดเมียม ในเมื่อเรารู้แล้วว่าไอ้ตัวแคดเมียมนี่มันไม่มีในประเทศไทยนะครับหน่วยงานรัฐที่ทำเรื่องการดูแลคุณภาพดินการตรวจดินนะครับรวมทั้งหน่วยงาน
อืม
ต่างๆที่ดูแลเรื่องการติดต่อสื่อสารระหว่างไทยกับจีนเนี่ยเราต้องทำผล test นะครับดินทั่วประเทศไทยที่ปลูกทุเรียนเลยแล้วก็ส่งให้เขาให้เจ้าหน้าที่จีนมาเห็นจริงๆเลยว่า ดินเมืองไทยไม่มีแคดเมียมนะแล้วทุเรียนเมืองไทยเนี่ยไม่มีแคดเมียมมันก็จะได้จบอีกเรื่องหนึ่งไป นะครับ อันนี้ถ้าจบเรื่องเหล่านี้ทุเรียนอ่อนทุเรียนสวมสิทธิ์ทุเรียนแคดเมียมนะครับ
อืม อืม
ผมว่าเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเบาบางลงไปกล่องต่อมาก็การดูแลกล่องเราต้องมีหน่วยงานที่จะต้องอาจจะต้องดูแลเรื่องมาตรฐานของกล่องนิดหนึ่งละมาตรฐานของกล่องทุเรียนกลายจะเป็นเรื่องซีเรียสมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม อืมอืมอืมครับมันหลายหน่วยงานหรือว่ามันจบที่หน่วยงานเดียวครับเนี่ยในการดูแลตรงนี้
ผมว่าทุเรียนนี่มันต้องหลายหน่วยงานละเพราะว่าถ้า พูดถึงเรื่องด้านการเกษตรเราก็ต้องให้กรมวิชาการกรมพัฒนาถ้าพูดถึงเรื่องดินก็ต้องมีกรมพัฒนาที่ดิน ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องค้าขายก็ต้องมีพาณิชย์นะครับ
อืม
บางเรื่องอาจจะถ้าพูดถึงน้ำเสียที่มันจะไหลมาจากที่อื่นๆอาจจะต้องมีอุตสาหกรรมเข้ามาเกี่ยวนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ มันยังมีเรื่องการต่างประเทศนะครับมันผมว่าจะผูกไปหลายๆหน่วยงานพอสมควรครับ
ครับอาจารย์ยกตัวอย่างที่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ได้พูดถึงว่ามาเลเซียเนี่ยเขาทำคนละแบบกับเราในการโปรโมทเนี่ยที่ว่าโปรโมทกันจริงจังเนี่ยทั้งที่ คุณภาพของเราอาจจะตรงกับรสนิยมของชาวจีนมากกว่าด้วยซ้ำเนี่ยแต่ ของมาเลเซียเขาทำยังไงอะครับแล้วใครควรจะเป็นหน่วยงาน
โอเคครับ
ของบ้านเราที่คิดอะไรแบบนี้ได้ครับ
ครับคือตอนนี้ทุเรียนเนี่ยนะครับเรามาถึงจุดเรามักจะมองกันประเด็นที่ว่าคุณภาพ แต่ผมมองถึงณเวลานี้เนี่ยการพัฒนาของจีนเนี่ยมันไปสู่จุดที่เรียกว่าคุณภาพและ
อืม
trust นะครับและความเชื่อถือได้ละ นะครับ
อืม
คราวนี้ไอ้ความเชื่อถือเนี่ยนะครับเราต้องผูกความเชื่อถือกับคุณภาพไปด้วยกันละนะครับคราวนี้ความเชื่อถือเนี่ยมันอยู่กับสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐาน นะครับแล้วก็ traceability คือตรวจสอบย้อนกลับได้ มาเลเนี่ยนะครับเขาพยายามสร้างมาตรฐานต่างๆของทุเรียนเขาให้มันตรงกับมาตรฐานของจีนต้องทำความเข้าใจนิดนึงครับว่าประเทศจีนเนี่ยไม่ค่อยเหมือนประเทศอื่นเพราะว่าเขามีความเป็นตัว
อืม อืม
ผมว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็
อืม
มีจุดดีหลายอย่างสิ่งที่จีนกำลังทำอยู่นี่คือเขาเซ็ตมาตรฐาน standard ใหม่ทุกอย่างของเขา
อืม
อย่างเช่นเอาแต่ก่อนเนี่ยนะครับเราไม่เคยตรวจมาตรฐานโลหะหนักไม่เคยตรวจไอตัว สารก่อมะเร็งเลยในสินค้าอาหารหรือผลไม้หรือผักที่ส่งเข้าไปในจีนเพราะว่าก่อนปี 2017 เนี่ย จีนไม่มีมาตรฐานนี้นะครับจีนเพิ่งเซตมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหารเนี่ยเรียกว่า
อืม
China National Food Security เนี่ยเมื่อปี 2017 นะครับตัวย่อคือ GB 2762-2017 และก็มาปรับปรุงอีกทีเป็นปี2
อืม
GB 2762-2022 ณปีนี้เนี่ยมัน
อืม
cover ถึงผักผลไม้ของกินทุกอย่างละนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไทยต้องทำตอนแรกอย่างแรกเลยคือเราต้องพยายามปรับมาตรฐานของเราแล้วครับ ปรับมาตรฐานของเราทุกอย่างให้กลายเป็นมาตรฐานที่จีนเซ็ตไม่ใช่ทางยุโรปเซ็ตหรืออเมริกาเซ็ตนะครับ
อืม
อย่างแรกมาตรฐานการส่งอาหาร Food Security นี่เราต้องเป็น อันที่สองเนี่ยอย่างแลบเนี่ยนะครับแลบของไทยเนี่ยแลบของไทยนี่เราจะใช้
อืม
ISO 17025 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมอืม
แต่จีนไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ จีนเขาใช้CNAS เป็นหน่วยที่คอย accredit คือหมายถึงว่า แลบที่ไหนที่จะถือว่า qualify ของเขาคือต้องผ่าน China National Accredit Service นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแลบของเราก็ต้องถูกตรวจโดย CNAS ของจีนอีกนะครับ อย่างนี้เป็นต้นฮะอันนี้มาตรฐานทุเรียนเราแต่ก่อนเรากำหนดเองครับเราเนื่องจากว่าเขาอยากกินของเราสมัยก่อนใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเขาเองก็ไม่มีมาตรฐานอาหาร เราก็กำหนดมา A B คือแบบนี้แป้ง32แล้วก็ 4ภู1เม็ด
อืม
นะฮะ3ภู1เม็ดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมอืม
แต่ตอนนี้จีนเขากำหนดมาตรฐานแล้วเราก็ต้องเซตมาตรฐานของเราเนี่ยให้มันตรงกับมาตรฐานของเขาก่อน นะครับ
อืม
ถ้าจะให้ดีสูงกว่าหน่อยนึงก็ยังดี เช่น ส่งออกแป้ง 32 แต่ถ้าจะพรีเมียมแป้ง 35 ดีไหม ถ้าจะ super premium แป้ง 38 แล้วเราจะได้ขายได้อีกราคาหนึ่ง
อืม
แล้วก็กำหนดค่าต่างๆนั้นทั้งค่าโลหะหนัก
อืม
ทั้งค่าสารก่อมะเร็ง ทั้งค่าความปลอดภัยทางอาหารต่างๆ เนี่ยนะครับ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานของจีน นะครับ
อืม ซึ่งทำได้ใช่ไหมครับ
ต้องทำได้อยู่แล้วครับ ต้องทำได้อยู่แล้ว ต้องทำได้อยู่แล้ว เพราะว่ามาตรฐานที่จีนอย่างจีนที่จีนตั้งไว้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่มาตรฐานที่พิสดารอะไรนะครับ ก็
อืม
ที่ผมดูมาตรฐานไอ้ GB 2762/2022เนี่ยจัวเบี่ยว 2762 เนี่ย ก็เป็นมาตรฐานที่ ผมคิดว่าก็ดึงข้อมูลของยูโรมาใช้นะครับ ก็หมายความว่าถ้าคนจีนกินก็ปลอดภัยเท่ากับคนอเมริกากินคุณยุโรปกินแหละครับเพราะมาตรฐานตัวใช้ตัวเลขต่างๆ
อืม
ตัวเดียวกัน แทบจะตัวเดียวกันทั้งหมด
อืม
นะครับ
อืมอืม
แล้วเราสามารถส่งผลไม้ไปยุโรปได้ เราก็ต้องทำมาตรฐานอันนี้กับทุเรียนและส่งออกไปจีนได้เหมือนกัน
อืมครับ
และใน
เพราะฉะนั้นครับ
ตรงจุดนี้ ในตรงจุดนี้ผมมองว่าเราจะเปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสด้วยครับ
อืม
คุณวี
อืมอืม
คือการที่จะ set standard แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะซึ่งถือว่าเป็น standard ที่สูงขึ้นพอสมควรเลยนะครับ
อืมอืม
ผมว่าไม่ง่ายสำหรับ
อืม
เวียดนาม ไม่ง่ายสำหรับกัมพูชา ไม่ง่ายสำหรับลาว ไม่ง่ายสำหรับประเทศอื่นๆที่รอบๆเราเลย ถ้าเราทำได้นะครับ ตอนนี้เราครอง market share ประมาณ 55%ถ้าเราทำได้เราอาจจะกินส่วนแบ่งที่เราเคยแต่ก่อนเรา
อืม
90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เราอาจจะกินส่วนแบ่งที่เคยเสียไปในกลับมาได้ด้วย
อืม อืมทำไมเขาถึงทำไม่ได้ครับทำไมเราทำได้ฮะ
ผมว่าอย่างนี้ครับ ประเด็นว่า เราอาจจะมองความเปลี่ยนแปลงของจีนไม่ทัน นะครับเราอาจจะมองความเปลี่ยนแปลงของจีนไม่ทันว่าจีนเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วเขา
อืม
set standard อย่างรวดเร็ว บางคนของเราก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของการเมืองบางคนของเราก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งบางคนของเราก็เชื่อว่าเป็นการทุบราคา แต่ผมให้น้ำหนักไปว่า
อืม
มันคือการเปลี่ยนแปลงทางด้านคุณภาพชีวิตของคนจีนมันคือการเปลี่ยนแปลงทางมาตรฐานของคนจีนแล้วเราต้องตามสิ่งนี้ให้ทันแต่สิ่งที่มองเนี่ยมันอาจจะมีกระผีกระผีกระผีซึ่งปนมาบ้างไอ้นี่ไม่ใช่สาระสำคัญครับ
ครับ อืมฮึอืมฮึอืมฮึครับ ก็หวังว่าภาครัฐจะได้เข้ามาช่วยสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับไม่และที่อาจารย์บอกว่าคือถ้าเราทำได้เนี่ย
ครับ
เพื่อนบ้านเรารอบๆเราเนี่ยจะทำตรงนี้ไม่ได้ทำไมเขาถึงจะทำแซงหน้าเราไม่ได้ครับ
ผมว่าเรื่องนี้มันต้องเริ่มจากภาคชาวสวนฮะซึ่งเป็นภาคใหญ่ นะครับมันต้องเริ่มจากภาคชาวสวนซึ่งเป็นประเด็นที่ยากพอสมควรแล้วก็ผมยังเชื่อมั่นขีดความสามารถของชาวสวนทุเรียนไทยเนี่ย
อ๋อ อื
นะครับ ผมว่าแข็งแกร่งกว่าเนื่องจากข้อที่หนึ่งเราปลูกก่อน
ม
นะครับแล้วสูตรต่างๆที่เพื่อนบ้านไปใช้อยู่ปัจจุบันก็คือเอาสูตรของเราเนี่ยเราไปใช้ทั้งนั้นนะครับ
อ่ะ อืมเพราะฉะนั้นเราต้องแซงหน้าไปอีกขั้นหนึ่งเราต้องหนี
เราต้องหนีครับผมเชื่อว่าเราหนีได้ผมเชื่อเราหนีได้เพียงแต่ว่าตอนนี้ภาครัฐหรือว่าคนมองทั่วไปอาจจะมองปัญหาทุเรียนในประเด็นอื่นแต่ผมยังให้น้ำหนักว่าถ้าเรา
อืม มองเป็นการเมืองไป อืม
ถูกครับถูกครับ
อืมอืมอืม
ถ้าเรามองปัญหาตรงประเด็นว่าเราพยายามปรับมาตรฐานของเรานะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ทำขับเคลื่อนให้มันออกมาเป็น เรื่องเป็นราวที่ชัดเจนนะครับ
อืมอืม
เชื่อว่าทุเรียนไทย ทุเรียนจะเติบโตอย่างมหาศาลเรื่องสำคัญด้วยครับคุณวีอย่างนี้ฮะ คือ ในการประชุมไอ้ ทุเรียนโลกที่จีนปีที่แล้วจีนจัดประชุมทุเรียนโลกเนี่ยฮะ
อือฮึ
ที่ไหหนานนะ ในการสัมมนาที่ไชน่าอาเซียน ทุเรียน seminar 2024 เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าประเทศจีนเนี่ยจะนำเข้าทุเรียนในอีก7
อืม
ปีนะครับ ถึง5 ล้านตัน
ว้าว
ปัจจุบันนี้นำเข้าอยู่ปีที่แล้วเนี่ย ประมาณ 1.6 ล้านตันนะครับ
อืม
ถ้าไปถึง 1.5 ล้านตันเนี่ยราคาเฉลี่ยเนี่ย ปกติราคาทุเรียนเฉลี่ยขึ้นประมาณแล้ว 3-5% ทุกปีถ้ายังขึ้นในระดับนี้นะครับ
อืม
ราคาทุเรียนจะตกกิโลละ200 บาทหมอนทองนะครับ
อื
5 ล้านตันเนี่ยมันก็จะอยู่ที่1
ม
ล้านล้านบาทแล้วถ้าเราได้แชร์
อืม
50% นะครับเราคือในอีก7
อืม
ปีเนี่ยอุตสาหกรรมทุเรียนไทยเนี่ยเติบโตไปถึง500,000 ล้านบาทเลยนะครับ
อืมครับอ่ะ
ครับ
ดีเลยครับ ก็หวังว่าจะมีพัฒนาการในเรื่องนี้นะครับแต่วันนี้ขอบคุณ Ajarn Pobsak มากเลยนะครับ
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับผมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ Ajarn Pobsak ปานสีทองผู้เชี่ยวชาญเรื่องธาตุอาหารพืชและทุเรียนเจ้าของเพจใส่ปุ๋ยให้ถูกพืชก็งามบาย Ajarn Pobsak นะครับ เกษตรกรไทยห้ามนิ่งนอนใจนะครับต้องพัฒนาคุณภาพวงการทุเรียนไทยมิฉะนั้นก็จะถูกเพื่อนบ้านแซงหน้ากันไปนะครับเราต้องรีบครองชิงส่วนแบ่งการตลาดที่เราเคยมีอยู่เนี่ยเอากลับคืนมานะครับซึ่งอาจารย์ก็ให้ข้อเสนอแนะไว้อย่างน่าสนใจวันนี้หมดเวลาของข่าวเด่นประเด็นร้อนแล้วนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้เย็นหลังเคารพธงชาติ 6 โมงเย็นวันนี้ผมวารินทร์ สัจเดวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ข่าวเด่นประเด็นร้อนช่วง Econ Plus โดย